สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ธนาวดีสองแปดเก้าทาโร่รู้ดวงรู้จังหวะชีวิตเรามีสิทธิ์รู้ค่ะ รู้เร็วก็แก้ไขเร็วสำเร็จเร็วนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอบคุณทุกการกดติดตาม Subscribe และแชร์กดกระดิ่งและคอมเมนต์น่ารักน่ารักเล่าสู่กันฟังนะคะ ส่วนท่านใดยังไม่กดกระดิ่งยังไม่กดติดตาม ฝากกดด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนู คนโสดปักแรกเมษายนนี้ เดี๋ยวเราขอดูกันหน่อยนะคะ คุณเป็นอย่างไรบ้าง ตัวคุณเองนะคะ ต้องบอกว่า บางคนบางท่านอาจจะเกิดขึ้นแล้ว การเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันครั้งยิ่งใหญ่ ถามว่าการเปลี่ยนแปลงนี่คืออะไร สิ่งใดที่ไม่ดีไม่ใช่ ได้จบลงแบบปุบปับฉับพลัน บางคนบางท่านอาจจะจบแบบฉุกเฉิน ไม่ว่าจะเป็นคน พลังงาน เหตุการณ์ และทุกๆเรื่องที่ไม่ส่งเสริมคุณนะคะ บางคนบางท่านอาจจะมีเหตุตกอกตกใจนิดนึง แต่เอาเป็นว่าที่ไม่ใช่ไม่ดี หายไปค่ะ สิ่งที่ยังคงอยู่นั่นคือใช่ และตัวเองตัวของคุณ energy ของคุณจิตใจของคุณจะมีความเข้มแข็งมั่นคงนะคะ มีความสุข มีความเติมเต็ม ไม่ใช่เฉพาะในเรื่องของความรักนะคะ ทุกๆเรื่องค่ะ ความมั่นคงในชีวิต งานเงิน การเรียน การศึกษา จิตใจ นะคะ คุณมีความสุข คุณเติมเต็มด้วยตัวของคุณเอง อาจจะภาคเพียรมา หรืออาจจะมีใครนะมาช่วยเหลือมาเติมเต็มให้ด้วยก็ได้ และตัวคุณเองอ่ะเป็นตัวของตัวเองมากๆ คุณเป็นคนที่สามารถที่จะ ภายนอกนะคะ มีเสน่ห์ ใครเห็นใครรักเอ็นดูหลงไหลคลั่งไคล้ชอบ อยากเข้าใกล้อยากเข้าหา รู้สึกยกย่องนับถือ รู้สึกดีกับคุณ ภายในจิตใจของคุณนั้น เปลี่ยนไปด้วยความสุข เป็นความสุขที่คุณรู้สึกว่า มันไม่ได้เจอมานานมากแล้วกับความรู้สึกในใจตรงนี้มันไม่ทุกข์มันไม่กังวล บวกกับคุณเองตื่นรู้ คุณมีความสุขแบบนิ่งๆอ่ะ แบบราบรื่น แบบร่มเย็น แบบมองทุกอย่างออกอ่านเกมทัน ไม่ว่าจะเป็นใครมาแบบไหนก็ตาม บวกกับตัวคุณเองนั้น มันเหมือนอยู่ตัวแล้ว มันมั่นคงในแบบ คือการเป็นตัวตนของคุณมันฟื้นคืนชีพกลับมาค่ะ ความเป็นธาตุไฟ จะไม่ใช่ไฟที่ร้อนรุ่ม หรือร้อนรน หรือกังวลใจเหมือนแต่ก่อน แต่จะเป็นไฟที่สง่างามสวยงามแต่พอดี มีแสงที่พอเหมาะ มีความอบอุ่นที่พอเหมาะ คุณนะคะ ในช่วงนี้ หรือก่อนหน้านี้ก็ได้ และต่อจากนี้ไปคุณจะเป็นแสงสว่างในตัวเอง แล้วคุณก็รู้จักตัวเองมากพอ รู้ใจตัวเองมากพอ บวกกับ คุณเป็นแสงสว่างให้กับคนรอบข้าง ตอนนี้ทุกคนอยากเข้าหาคุณ เพราะรู้สึกว่าอยู่ใกล้คุณแล้วอบอุ่น มีความสุข มีความโชคดี มาปรึกษา <coughs> ขอโทษค่ะ มาปรึกษา มาเล่าเรื่องหรืออะไรก็แล้วแต่ นะ ทุกคนน่ะอยากเข้าใกล้คุณ ถ้าท่านไหนนะคะ ครองตัวเป็นโสด อาจจะเคยมีคู่มีแฟน เป็น single mom single dad หรืออะไรก็ตาม หรือเคยอยู่ก่อนแต่งอะไรมาก่อน ถ้าคุณโสดนะ คุณเข้าถึงสัจธรรม มองเห็นเข้าใจในธรรมชาติ เข้าใจในตัวเอง เข้าใจในชีวิตเบื้องหน้า และพร้อมที่จะก้าวต่อไปนะคะ หลายคนหลายท่านทำงานเกี่ยวกับองค์กรต่างชาติ นะคะ หรืออะไรก็แล้วแต่ บอกไว้ได้เลยว่าคุณจะเป็นคนโสดที่เปี่ยมไปด้วยความสุขที่แท้จริง มากไปด้วยทรัพย์สิน ชีวิตของคุณเนี่ยมันผ่านอะไรมาเยอะนะคะ มันแตกหักจบสิ้น แตกร้าวสูญสลาย แต่ครั้งนี้ไม่ต้องไปเสียดายมันนะคะ อะไรที่ไม่ใช่อ่ะ ให้ยอมรับไปเลยว่ามันคือไม่ใช่จริงๆ มันต้องไปจากเราหมดอายุแล้ว มัน expiry date แล้ว เพราะฉะนั้นเราจะเป็นตัวของเรา ที่มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่า อิทธิพลของคนเก่าๆก่อนเนาะ คนเก่าจะวนเวียนมาไหม จะเป็นคนเก่าในใจคุณหรือเปล่าในช่วงนี้ เดี๋ยวขอดูคนคนนั้นก่อนนะ อ่า คนคนนั้น คนคนนั้นเนี่ยเป็นวัยใกล้เคียงกันกับคุณนะคะ ไม่ได้แก่ไม่ได้เด็กไปกว่าสักเท่าไหร่นะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นชาวราศีมังกรหรือลัคนาราศีมังกรก็ได้ มีแนวโน้มเนี่ยนะคะ ได้ทุกธาตุ นะคะ แต่ว่าเท่าที่เห็นนะอ่ะมังกรอ่ะมาแน่ๆแหละหนึ่งนะคะ แล้วก็ที่รอจะเข้าหาอยู่เนี่ยก็จะเป็นชาวธาตุไฟเหมือนกันคือเมษสิงห์ธนู ส่วนชาวที่เป็นธาตุลมมิถุนตุลกุมเนี่ยมีแนวโน้มจะเข้ามาหากลับมาแบบปุบปับฉับพลัน ส่วนชาวธาตุน้ำเรื่อยๆมาเรียงๆ แต่ถามว่ามีใจรักไหมมี ทีนี้เรามาขอดูกันว่าคนเก่าคนนี้นะคะ เป็นแนวโน้มที่อาจจะกลับเข้ามา โดยที่เขา แพลนไว้ คิดไว้ ตั้งใจไว้ ว่าจะเข้าหาคุณยังไงให้คุณไม่ปฏิเสธ ตอนนี้เขาคิดได้ เขารู้ใจตัวเองที่ผ่านมาเราไม่รู้ว่า จากกันด้วยเรื่องของบุคคลที่สามหรือความรักที่มันซับซ้อนไม่เปิดเผย หรือใดๆก็ตาม ทีนี้คนคนนี้อยากจะกลับเข้ามาแล้วมีความคลั่งรักคุณ หลงไหลได้ปลื้มคุณมาก ตัดคุณออกจากหัวใจไม่ได้ ยังเป็นความทรงจำ และคาดหวังเลยอยากให้ระวังนิดนึงคนเก่าคนนี้กลับมาเนี่ยมีความคลั่งคุณมาก และมีความอยากสิบแปดบวกกับคุณสูง นะคะ แต่ถามว่าใจเขาน่ะมีความบริสุทธิ์ใจหรือ หรือรักคุณไหมก็ต้องยอมรับว่ามีแต่จะมีความแบบอยากได้อยากครอบครองค่อนข้างสูง มันก็อยู่ที่คุณแล้วว่าคุณโอเคกับคนคนนี้ไหมนะคะ <coughs> คนคนนี้เนี่ย แนวโน้มนะคะ การทำงานของเขาอาจจะเป็นคนในสื่อโซเชียล ทำงานกับองค์กรต่างประเทศต่างชาติสื่อบันเทิงต่างๆ อีเวนต์ต่างๆได้นะคะ ทีนี้เนี่ยเขาเป็นยังไง ตอนนี้เขาส่องคุณน่าดูละ นะคะ ถ้าคุณไม่ได้บล็อกเขา แนวโน้มอาจจะไม่ได้บล็อก หรืออาจจะสามารถหา account ของคุณเจอแล้วเข้ามาดูมาส่อง ยิ่งดูยิ่งส่อง ยิ่งอยู่ไม่ติดที่ ใจยิ่งร้อนรนนะคะ ยิ่งรู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่ ที่ผ่านมาไม่รู้ว่าเขาอาจจะเลือกเยอะเนาะ หรืออาจจะไปมุ่งในเรื่องของภารกิจการงานความสำเร็จ มากเกินไป ถามว่าผิดไหมมันคงไม่ผิดทุกคนก็อยากเจริญก้าวหน้า แต่ตอนนั้นเนี่ยเขาไปมองที่อนาคตโฟกัสในเรื่องของความสำเร็จในส่วนตัวของเขา ตอนนี้นะคะบอกได้เลยค่ะ หาจังหวะจะเข้ามากลับมาครั้งนี้มาทำอะไรคะ มาจีบ จีบจริงๆนี่แหละ มาจีบเลยค่ะ ไม่ได้มาเป็นเพื่อน ไม่ได้มาแบบว่ามาดีลงานไม่ค่ะ แฟนนี่แหละค่ะ มาจีบมาครอบครองหัวใจแล้วหวังจะได้ แล้วจะ แล้วจะมีแนวโน้มที่จะกดดันให้คุณเป็นแฟนด้วย คือจะเอาอะไรมาผูกมัด อย่างเช่นว่า อยากสิบแปดบวกกับคุณอีก หรือ หรือถ้าไม่เคยอีก ไม่เคยมีมาก่อน ก็อยากสิบแปดบวกกับคุณ อยากจะทำอะไรก็ไม่รู้แหละ เพื่อให้ครอบครองคุณและคุณไม่ไปไหนจากเขา ฟังดูน่ากลัวเนาะ แต่จริงๆนางก็คิดดีแหละ นางก็แบบ คือนางคิดได้แล้วกันเนาะ แต่นางก็อาจจะวิธีการของนางอาจจะน่ากลัวนิดนึง เพราะฉะนั้นก็ไปจัดสรรเอานะคะ เดี๋ยวเรามาดูการ take action ของเขากันดีกว่าว่า เขาจะ take action เขาหรือเธอนะ ดูทุกเพศนะ เขาหรือเธอจะ take action อย่างไรฟังดูแล้วก็น่ากลัวเหมือนกันเนี่ย จะกลัวหรือจะจะดีใจดีนะ แอบนาง นาง นางไปผิดหวังอะไรมา คือเขาอะนะ เขาหรือเธอ เอ่อ แทนว่านางเนาะ ขำๆนิดนึง อ่า โสดไม่มาผิดหวังค่ะ ก่อนหน้านี้ไปคบใครมาก็ไม่รู้นะคะ แล้วก็คิดว่าคนคนนั้นใช่ คนคนนั้นคู่ควรเหมาะสม อ้าว โดนเขาหักหลัง หรือระยะทางห่างไกลทำให้เลิกลากันไป หรือเป็นรักซ้อนรักสามเศร้า หรือไปสัญญากันว่ากับคนนั้นอาจจะแต่งงาน หรืออาจจะมั่นหมาย หรืออาจจะ เอ่อ ตกลงคอมมิตแล้ว ปรากฏว่าทุกอย่างไม่เป็นอย่างที่คาดหวัง ผิดหวังเสียใจ พอผ่านเวลาไปสักระยะหนึ่ง พอฮีลลิ่งตัวเองได้ในระดับหนึ่ง แต่อาจจะมีแผลเป็นอยู่ ความเป็นคู่ แล้วคิดได้ว่าคุณคือคนที่ใช่ แล้วก็กลับมา ต้องบอกเลยว่าเขาก็สืบหน้าดูเหมือนกันนะว่าคุณโสดหรือเปล่า คุณอาจจะโสดอาจจะไม่ อาจจะเป็น single mom single dad นะคะ ยังไงก็ตามแต่เมื่อเขาสืบเขาส่องเขารู้แล้ว เขารู้สึกว่าเขาไม่น่าตัดสินใจแบบนั้นตั้งแต่ตอนนั้นเลย ทำไมเขาไม่เลือกคุณ ป่านนี้ก็คงมีความสุขแต่งงานกันไปแล้ว ไม่ต้องมาเป็นแบบนี้ ทีนี้ถามว่าเขามีความหวังในตัวคุณมากไหม มาก เพราะเขาคิดว่าคุณคือคู่ของเขา คือความรู้สึกเนี้ยเขาคงรู้สึกตั้งแต่แรกตั้งแต่เมื่อดั้งเดิมในอดีตแล้วแหละ เพียงแต่ว่า ตอนนั้นอาจจะยังเด็ก หรืออาจจะไปโฟกัสความคิดจิตใจสมองไปโฟกัสในเรื่องของภารกิจเนาะ มันก็ตัดมันก็แยกทางกันไป หรืออาจจะอะไรก็ไม่รู้แล้วแต่ ทีเนี้ยเขาไปเรียนรู้เขาไปเจ็บปวดเสียใจ เขาก็มีบาดแผลในใจไม่น้อยฮะ รักฝังลึกเจ็บปวดมาอยู่ เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่เขารอคอย พอมาเห็นครั้งเนี้ยคุณเติบโตคุณหล่อคุณสวยคุณเก่งคุณทรงเสน่ห์ คุณดูมีพลังของคนโสดคนม่ายหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ดูแลตัวเอง เขาชอบและนับถือคุณในแบบที่คุณเป็นคือคุณเป็นคนเก่งคุณพึ่งพาตัวเองคุณไม่เป็นภาระใคร ดูไม่อ่อนแอ แล้วก็ดูไม่ ไม่สำออยในสายตาเขาคือเป็นคนเก่งอะค่ะประสบความสำเร็จด้วยตัวเองพึ่งพา ยืนบนลำแข้งตัวเองและเป็นคนที่มีความพร้อมในสายตาของเขาเขารู้สึก appreciate คุณชื่นชมคุณมากๆและสิ่งที่เขาปลื้มที่สุดก็คือ คุณยังโสดที่ผ่านมาเขาอาจจะเข้าใจผิดว่าคิดว่าป่านนี้คุณคงแต่งงานมีแฟนไปแล้วแล้วก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าได้แต่เมียงเมียงมองมองแต่ว่าไม่กล้าเข้าหาแต่ครั้งนี้มาแน่ค่ะเพราะเขาสืบรู้แล้วว่าคุณโสดจริงหรือถ้าคุณเลิกลาหย่าร้างไม่แล้วไม่จริงแล้วไม่มานานแล้วด้วยนางดีใจตรงนี้มากส่วนไอ้ความดีของคุณนางรู้อยู่แล้วแต่สิ่งที่นาง appreciate มากคือคุณโสด คราวนี้แหละเขาจะไม่เสี่ยงเสียใจแล้วอันนี้ยังไม่รู้นะว่าคุณจะเอาเขาหรือเปล่าแต่ปรากฏว่าเขาว่าดีใจไปก่อนแล้วว่าเฮ้ยที่เสียใจที่รอคอยที่ผิดหวังมาเฮ้ยมันก็คุ้มค่าเนาะที่เจ็บปวดมาแม้จะไม่สมหวังกับที่ผ่านมาแต่พอได้กลับมาหาคุณเขากลับมีความรู้สึกว่าเฮ้ยคุณโสดอ่ะความผิดหวังเสียใจคือเขาไม่ได้คิดเผื่อเลยนะว่าคุณจะคุยกับใครหรือเปล่าแต่เขาคิดว่าเมื่อคุณโสดเนี่ยนี่คือเป้าหมายที่เขาจะต้องเข้าหาแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า มันดีไหมอะ เนาะดีไหมมันถูกใจคุณไหมคนนี้นะคะ โอ้ยกลับมาแน่ๆรักใน รักในวัยเรียนรักในวัยเด็ก อ้าวนะคะเขาอะ ตอนนี้แต่ก่อนเซนส์เขาไม่ทำงานเนาะเซนส์เขาไม่ทำงานเขาไม่ตื่นรู้ตอนนี้ทำงานแล้วตื่นรู้แล้วอยากจะมาหาอยากจะทักมาค่ะจะทักมาด้วยตัวเองเนี่ยอาจจะมาทางสื่อโซเชียลนะแต่จริงๆถ้าเป็นบ้านเดียวกันหรือเคยรู้จักที่อยู่กันหรือเป็นสมัยร่วมรุ่นหรืออะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีโอกาสเดินทางมานะคะหรือจะชวนคุณไปทำบุญแล้วถามว่าดีไหม มันก็ดีถ้าคนคนนี้คือคนในใจของคุณที่คุณรอ นิสัยของเขามันจะโตกว่าเรานิดหนึ่งนะคะเราคืออายุอาจจะใกล้เคียงกันแต่นิสัยของเขาจะมีความโตกว่าเรานิดหนึ่งนะคะอาจจะด้วยความรับผิดชอบหน้าที่การงานเพราะฉะนั้นแล้วถ้าถามว่าดีไหมถ้ากลับมาคราวนี้แล้ว เป็นอะไรที่เปิดเผยชัดเจนมุ่งหน้าหาเราคนเดียวหาคุณคนเดียวไม่ไปวอลแวร์คนอื่นไม่สนใจคนอื่นใครจะกี่คนก็ตาม โละทิ้งหมดแล้วมาหาคุณแล้วมาเริ่มต้นมาคุยกับคุณใหม่ แล้วรู้สึกดีต่อกันใหม่อันนี้ใช่อันนี้ดี นะคะเพราะเขาเองเลือกมาแล้ว ถ้าถามว่าใครเลือกใครเหรอ ดีไหมดีอยู่แล้วค่ะถ้าเป็นคนที่คุณรอเป็นคนที่อยู่ในเซนส์ในห้วงคำนึงของคุณมาตั้งแต่ไหนแต่ไรฝันถึงเห็นถึงนึกถึง แวบเข้ามาในในหัวอยู่ตลอดเวลาบ่อยๆ นะคะหรือฝันเห็นบ่อยๆคนนี้บ่อยๆคนนี้ใช่ เป็นคนในวัยเด็กในวัยเรียนค่ะสมัยเรียนอาจจะมัธยมมหาลัยก็ได้นะที่ คือคำว่าเด็กมันไม่ได้บอกว่าเด็กจนเกินไปหรอกคำว่าเด็กหมายถึงว่าตอนนี้เราโตเป็นผู้ใหญ่ในตอนนั้นเราอาจจะวัยรุ่นเนาะ แนวโน้มมาแล้วดีค่ะเขาจะทิ้งทุกคนทุกอย่างที่ห้อมล้อมเขาแล้วมาหาคุณมาเริ่มต้นกับคุณเขาพร้อมที่จะเสี่ยงอย่าเรียกว่าเสี่ยงเลยเขาพร้อมที่จะสู้ มุ่งหน้ามาแล้วค่ะ แล้วก็จะทำตัวเหมือนเด็กๆอ่ะมาเริ่มต้นใหม่ใสๆปิ๊งๆน่ารักน่ารักก็อยู่ที่คุณคุณจะชอบหรือเปล่า คือต้องบอกว่าคนคนนี้เขาก็มีเสน่ห์เขาหน้าเด็กค่ะเป็นคนเก่งเป็นคนฉลาดนะคะเป็นคนมีเซนส์เป็นคนทำงานเกี่ยวกับการตัดสินใจหรือเดินทางไปนู่นมานี่เป็นเรื่องปกติของเขาอยู่แล้วผ่านโลกผ่านอะไรมาเยอะท่องเที่ยวมาเยอะหรือ ถ้าไม่ได้ท่องเที่ยวก็เดินทางค่ะไปทำงานไปตรงนั้นมาตรงนี้จังหวัดโน้นจังหวัดนี้ประเทศโน้นประเทศนี้ แล้วก็ สุดท้ายก็ นะคะคืนสู่สามัญกลับมาหาคุณ ก็อยู่ที่คุณแล้วล่ะค่ะว่าคุณจะเริ่มต้นไหมมีโอกาสเริ่มต้นค่ะแต่ถ้าคนเก่าคนนี้ สมมุติว่ายังให้ความชัดเจนอะไรไม่ได้ยังครึ่งครึ่งกลางๆงึ้งงัก อาจจะไม่ค่อยดีร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะแต่ถ้ามาแล้ว ทิ้งทุกอย่างคำว่าทิ้งทุกอย่างคือสาวๆหนุ่มๆทั้งหลายของเขาเนี่ยเขาไม่เอาแล้วเขาเหนื่อยที่จะไปเรียนรู้และเขาต้องการมาเริ่มต้นกับคุณอันนี้ใช่นะคะเพราะฉะนั้นอยู่ที่ใจคุณตัดสินใจแล้วนะอ่ะคนเก่ามีอะไรให้ระวังไหมขอดูเพิ่มหน่อยเนาะ มันเป็นพรหมลิขิตมันเป็นโชคชะตานะคะสิ่งเก่าๆสิ่งที่เป็นของคุณจริงอยู่อะไรที่ไม่ใช่ จะแตกดับหายไปไม่ว่าจะเป็นพลังงานเหตุการณ์สถานการณ์คน สิ่งของก็ได้บางคนบางท่านอาจจะมีของหล่นแตกแตกหักหรือพังไป เอ่อถ้ามันแตกหักชำรุดก็เก็บทิ้งไปไม่ต้องไปเสียดายไม่ต้องหากาวต่อนะคะถ้ามันเกินจะเยียวยาจงจำไว้ว่าบางสิ่งบางอย่างมันหมดเวลาแล้วเรามีหน้าที่แค่ว่าเอาเขาออกไปจากชีวิตไม่ต้องเก็บไว้ให้มันบาดจิตบาดใจบาดมือนะคะเอ่อแล้วทีนี้เนี่ยกลับมาแล้วทุกอย่างจะกระจ่างแจ้งจะกระจ่างใสมันมีอะไรให้ระวัง ถ้าถามว่าระวังมันคงระวังแค่ว่าความกังวลใจหรือความไม่กล้าที่จะเสี่ยงมากกว่า คืออาจจะเป็นคนที่รอคอยนั่นแหละก็ไม่คิดไปฝันว่านางจะทักมานางจะวกเข้ามาหาเราเร็วขนาดนี้พอมาปุ๊บ จริงหรือเปล่าหลอกหรือเปล่าโกหกหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่า อันนี้อยากให้คุณใช้หัวใจจริงๆในเมื่อคุณเป็นคนโสดคุณมีโอกาสที่จะเรียนรู้มีสิทธิ์ที่จะเรียนรู้ ถูกไหมคะมันเป็นโอกาส มันเป็นความจริงมันเป็นการพัฒนามันเป็นการเติบโตดังนั้นอย่าท้อแท้สิ้นหวังอย่าคิดอะไรที่มันแปลกๆที่มันไม่ผลักดันเราไปข้างหน้าแบบคิดหักมุมอะประเภทที่ว่าเฮ้ยไม่จริงหลอกหลอกหรือเปล่าหลอกไม่หลอกเราเรียนรู้ได้จริงไม่จริงเดี๋ยวเราดูเราก็รู้นะครับต้องบอกว่าพลังงานของคุณมัน perfect อยู่แล้วมันทันเกมมันอ่านออกหมด เพราะฉะนั้นดูตามจริงเป็นธรรมกับความจริงคือไม่ถึงขั้นกับว่าเข้าข้างตัวเองปิดตาข้างเดียวหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขา สมมติฐานมันขึ้นมาแต่จงมองทุกอย่างเป็นความจริงสิ่งใดที่ใช่ อะไรที่เป็นของเราเมื่อเขาย้อนกลับมาอยู่ที่เราจะเอาหรือไม่เอารับหรือไม่รับ จะไปต่อหรือพอแค่นี้มันได้หมดนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องระวังคือ หรือเออมีอีกอย่างหนึ่งที่ต้องระวังคือความไม่แมท คือแบบตอนเด็กก็อาจจะใสๆภาพความทรงจำดีๆฉลาดเก่งน่ารักเออเอาใจใส่พอวันหนึ่งไปผ่านบาดแผลทางชีวิตเนาะประสบการณ์ชีวิตเขาอาจจะเจ็บปวดมาแล้วก็ทำให้เขาดูแข็ง แข็งแข็งแกร่งหรือแข็งกร้าวบางครั้งในสายตาเราหรือเขาอาจจะดู เอ่อ มีเล่ห์มีกลเยอะด้วยสายอาชีพอะไรก็แล้วแต่เนี่ยขอให้คุณใช้ความเป็นธรรมใช้ใจมองอ่ะตาที่สามคุณเปิดแน่นอนแหละเพราะฉะนั้นอย่าคาดหวังสิ่งที่ต้องกังวลอีกอย่างหนึ่งอย่าคาดหวังว่าเขาจะเหมือนในวัยเด็กในวัยโน้นนะคะเราอาจจะมีความทรงจำดีๆไม่ผิดค่ะที่เราจะรู้สึกดีต่อกันแต่จงอยู่กับความเป็นจริงปัจจุบันเป็นอย่างไรพิจารณาไปตามนั้นแล้วค่อยตัดสินใจไปตามที่คุณเห็นสมควรและทำหรือพูดแสดงออกในสิ่งที่ควรทำอยู่ที่คุณแล้วสิ่งต้องระวังก็คือ ความคาดหวังมากเกินไปสิ่งที่ดูเปลี่ยนแปลงหรือไม่แมทช์หรือความกังวลความกลัวหรือความท้อแท้สิ้นหวัง สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นพลังงานด้านลบทั้งสิ้นใช้ประโยชน์มันให้ได้เพื่อป้องกันตัวเองแต่อย่าถึงขั้นกับให้มันทำร้ายหรือปิดกั้นเรานะโอเคคนเก่าไปแล้วเรามาดูคนปัจจุบันกันหน่อยคนใหม่สำหรับคนที่มีคนคุยคนดูหรือยังไม่มีใครเข้ามาดูซิเป็นยังไง คุณนี่โฉลกกับชาวธาตุไฟธาตุลมนะ คนใหม่ๆเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนต่างพื้นที่ต่างประเทศนะคะตัวเลือกเยอะค่ะมีมาให้เลือกเยอะนะคะบางคนบางท่านมาแล้วก็ไปมาคุยแล้วก็หายบางทีตอบมั่งไม่ตอบมั่งในแชทนะคะมันก็เลยเหมือน on on off off มามาไปไปทำให้คุณมีความ อยากจะตัดขาดแล้วแหละไม่อยากคุยละนะรู้สึกว่าไม่อยากคุยแล้วเป็นคนต่างประเทศต่างชาตินักเรียนนอกได้นะคะหรือเกี่ยวข้องกับองค์กรต่างประเทศได้ คือคนคนนี้เขาเป็นคนฟรีสไตล์อิสระก็คือ เขาเองก็อาจจะมีทางเลือกเยอะหรือมีงานเยอะมีงานให้ทำ หรือเป็นไปได้ว่าคนคนนี้ก็อาจจะยังมีพันธะคาราคาซังกับคนเก่าๆหรือคนที่เขาเพิ่งคบมาก่อนหน้านี้หรือคบอยู่แล้วกำลังอยู่ในช่วงที่กำลังตัดสินใจว่าจะเอายังไง จะ move on ไปจากกันไหมแล้วมันคาราคาซังตรงที่ว่าพลังงานเนี่ยหรือเข้ามาจีบคุณหรือเข้ามาในชีวิตของคุณมันก็เลยทำให้คุณค่อนข้างที่จะให้คะแนน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ก็คือยังดูดูไปคือมันก็สร้างความขุ่นเคืองให้คุณอยู่เหมือนกันเนื่องจากว่าจะเอายังไงกันแน่จะจริงหรือจะหลอกเพราะเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปเดี๋ยวเงียบเดี๋ยวคุยนะคะเพราะฉะนั้นเวลาจะเป็นตัวช่วยเป็นตัวกำหนดเขาจะเป็นอย่างนี้แหละค่ะเงียบๆมามาหายหายนะคะเนื่องจากว่ามีมีงานให้ทำเยอะบวกกับชีวิตก็ห้อมล้อมไปด้วยคนมากหน้าหลายตา นะแต่ถามว่า ยังไงเขาก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์กับคุณนะแต่เขาเองก็จะพยายาม คือเขาปล่อยไปตามกาลเวลาปล่อยไปตามโชคชะตาด้วยนะคะเขาก็อยากจะคุยกับคุณยังไม่มีกำหนดนี่แหละเพียงแต่ว่ายังไม่ได้โฟกัสหรือว่า เอ่อซูมมาที่คุณว่าแบบ คนเดียวเลยนะอย่างเขามีอะไรวุ่นวายมากมายในชีวิตอยู่นะคะคนคนนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเขาจะ take action หรือพัฒนาอะไรดีขึ้นกว่านี้ไหม take action แน่นอนค่ะแต่เขายังมีอะไรมีปัญหาในตัวเองเยอะบวกกับเขาเป็นคนรักอิสระนะคะคนคนนี้ควบควบคุมครอบงำไม่ได้นะเออนางจะเป็นอะไรที่แบบตามสะดวกค่อนข้างที่จะเป็นตัวของตัวเองสูงบางทีก็ออกติดขี้เล่นหรือเอาแต่ใจหรืออะไรก็ตามที่เขาสะดวกเขาอะ คนคนนี้เป็นคนมีทางเลือกเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าคนใหม่ๆตอบโจทย์ไหม อยู่ที่ว่าคุณจะมอบคำว่าใช่ให้กับเขาอยู่ที่ใจของคุณ แต่ดูแล้วพลังงานไพ่มองดูว่าคนคนนี้เมื่อสะดวกมาเอง เอาที่ตัวเองสะดวก ถ้าสะดวกแบบนี้ก็แบบนี้ ถ้าไม่สะดวกก็ไม่สะดวก คือเขาก็จะมาแต่คนคนนี้ชอบอยู่เหนือเกม ชอบถือไพ่เหนือกว่าคนอื่น คือเขาชอบเป็นจุดสนใจ ถ้ามีคนมาสนใจเขาเยอะๆห้อมล้อมเขา หรือมีคนมา appreciate เขามากๆ ปลื้มเขามากๆ เขาจะ happy แต่ถามว่าเป็นคนใจดีไหม ใจดี โรแมนติก น่ารักนะคะ เป็นคนเก่ง เป็นคนเข้มแข็ง มีภาวะผู้นำสูง อาจจะเป็นเจ้าของกิจการ ผู้บริหารอะไรก็แล้วแต่ หัวหน้างาน ผู้จัดการ หรือถ้าเป็นข้าราชการก็เป็นระดับ ซีสูงๆ เจ้านายสูงๆ ยศใหญ่ๆ นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขามีความเป็นที่นับหน้าถือตา มีบริวารห้อมล้อมเยอะแยะ มีอำนาจวาสนาลาภยศสรรเสริญค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาอยู่ท่ามกลางสังคมที่คนยกย่องสู่ฮกเขา มันก็เลยทำให้เขาแอบติดแบบ ติดความเหลิง ถามว่าหลงตัวเองไหม เขาอาจจะภูมิใจในตัวเองมากจนเกินไปนะคะ ขนาดคุณเองคุณเป็นชาวธาตุไฟเป็นคนที่แบบภาวะผู้นำ แต่คุณก็จะมีความ มีความพอดี แต่คนคนนี้จะมีความที่แบบเอาจะติดแบบ หลงไหลได้ปลื้มใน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 ความเสน่ห์ของตัวเองหน่อยหนึ่งนะคะ ออกออกไปทางเจ้าเสน่ห์พราวเสน่ห์นิดนึง ทีนี้มันก็อยู่ที่ว่าคุณจะชอบไหมแต่ถามว่าเขาก็จะ ก็จะเวลาที่เขาจะมาคุยเขาก็มา ถ้าเขาอึดอัดเขาเครียดเขาก็จะหายไปกับทำงานกับเขา ต้องต้องบอกเลยว่าคนชอบเขาเยอะ แต่เขาชอบใครหรือยัง มีในใจสองคน มีในใจสองคน อาจจะเป็นคุณคนหนึ่ง เขาชอบคนธาตุไฟ คนธาตุไฟเก่ง เขาไม่ต้องเหนื่อยมาก เวลาคุยกับคุณหรืออะไรกับคุณอ่ะ เขาจะได้แบบสติปัญญาหรือได้พลังชีวิตกับคุณ ค่อนข้างสูงว่าคุณเป็นคนเก่ง โดยเฉพาะชาวราศีสิงห์ คนราศีสิงห์จะเป็นตรงกลางนะคะ จะมีความพอดีพอดีสำหรับเขานะคะ ทีนี้ตัวเขาเองเนี่ยเขาชอบความ ชอบความสำคัญอะ และเขาก็รู้สึกว่าเวลาคุยกับคุณเนี่ย มันมันประเทืองปัญญาดีอะ คุณเก่งนะคะ แล้วเหมือนได้เรียนรู้อะไรจากคุณ เพราะฉะนั้นถามว่า take action ยังไง เขาก็จะจีบจีบมามาไปไป แต่ถ้าเขามีปัญหาอะไรเขาก็จะ หายไป ไปเคลียร์ปัญหาของเขานะคะ อ่ะ ดูซิคนใหม่ดีไหม เอ่อ มันอยู่ที่ เขาค่อนข้างที่จะยังติดเล่นติดรักอิสระอยู่ ถามว่าดีไหมอ่ะ ไม่กล้าการันตีว่าดีไหม อยู่ที่ว่าคุณจะอยากอยากลองดูหรือเปล่า อยาก challenge ไหม ดูแล้วเมื่อเทียบกับพลังงานคนเก่า ถ้าคน ถ้าคุณมีคนเก่ากลับเข้ามาคนเก่า มา มาค่อนข้างจริง มาจริงกว่า แต่อยู่ที่คุณเลือกเนาะ เพราะบางทีบางคนอาจจะมีคำตอบในใจแล้วว่า ฉันไม่เอาเก่า ฉันขอเรื่องใหม่ ขอ ขอแบบดาบหน้าดีกว่าอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย คนคนนี้นะคะ เอ่อ โชคชะตาพรหมลิขิตนำพา แต่มีบททดสอบความมั่นคงในจิตในใจ แล้วก็ควบคุมยาก แล้วก็ได้เริ่มต้นค่ะ แต่ต้องเริ่มต้นแบบชิวๆไม่คาดหวังนะคะ แล้วก็มีแนวโน้มที่ว่า เขาเองคนคนนี้ก็อาจจะเป็นคนโสดคนใบ้หรือผิดหวังความรักมาเขาก็เลยเหมือนกับว่าไม่อยากที่จะอยากมีความรักที่เป็นอิสระเอาอย่างนี้แล้วกันอยากเป็นผู้เลือกอยากได้เลือกแต่แนวโน้มดูแล้วนะคะถ้าคนคนนี้ติดเล่นมากๆและอิสระมากๆแล้ว จับต้องไม่ได้ไม่มีเป้าหมายมีโอกาส ที่คุณกับเขาก็จะห่างๆแล้วก็เงียบแล้วก็จบๆกันไป แบบบ๊ายบายกันแบบ หรืออาจจะจากกันแบบง่ายๆไปเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เอาเป็นว่าอยู่ที่คุณสบายใจถ้าเทียบพลังงานเนาะเก่ากับใหม่เก่าค่อนข้างที่จะดูชัดเจนมากกว่านะคะอยู่ที่คุณเลือกนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้อควรระวังของคนใหม่ๆหน่อย การควรระวังเหรอคะระวังคนที่เขาคุยหลายคนแล้วเขา เอ่อมีความลับค่ะแล้วแอบทำอะไรหรือเขามีคนของเขาที่เขาคุยอยู่ หรือเขาเองอาจจะมีคนของเขาที่เขาเรียนรู้หรือคุยในที่ทำงานของเขา อยู่ก็ได้ อืม หรือคุณเองทำงานที่เดียวกับเขานะคะแล้วเขาเองอะนะคะก็อาจจะมีอะไรบางอย่างที่ปิดบังคุณอยู่หรือยังไม่ได้เปิดเผยเรื่องราวหรือความเป็นจริงให้กับคุณดังนั้นสิ่งที่ต้องระวังก็คือว่าเราอาจจะต้องเซฟตัวเองแล้วดูให้จริงก่อนแต่แนวโน้มที่จะได้สานต่อหรือเรียนรู้กันไหมมีโอกาส คืออาจจะค่อยๆดูกันไปก่อนเพราะเดี๋ยวมันจะผิด ซี โอ ซี ก็คือผิดระเบียบของที่ทำงานเนาะว่าเออในที่ทำงานบางที่เขาไม่อยากให้มีเรื่องชู้สาวเรื่องความรงความรักในที่ทำงานมันจะดูเป็นที่ครหาเนื่องจากว่าตำแหน่งแต่ละคนอาจจะสูงดังนั้นแล้วให้สองประเด็น ที่ต้องระวังก็คือว่าอาจจะคบกันแบบเงียบๆไปก่อนคุยไปก่อนแล้วสุดท้ายก็ค่อยให้คนอื่นรู้ไปเองตอนที่มัน success แล้วหรือว่า commit แล้วกรณีที่สองเขาอาจจะมีคนที่เขาคุยแล้วเราไม่รู้ ในที่ทำงานของเขาหรือทำงานด้วยกันหรือจะมีใครอีกคนนึงที่เขาไปหมายตาหมายปองให้ระวังตรงนี้ให้ดีสิ่งต้องระวังประมาณนี้คือระวัง อะไรที่มันยังไม่เปิดเผยอะไรที่มันแอบซ่อน ซึ่งคนอื่นอาจจะรู้แต่เราไม่รู้อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ แต่มีแนวโน้มสมหวังนะถ้าสมมติว่าเป็นกรณีที่รู้จักกันมาก่อนหน้านี้แล้วก็ไม่ได้มีประเด็นที่ว่าอยู่ไกลกันจนเกินไปนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำสำหรับคุณหน่อยเป็นยังไง ว่ามันจะดีไหมเนาะกับกับคนคนใหม่ๆนี้ คือต้องบอกก่อนว่าถ้างานเยอะทางไกล แล้วความอดทนไม่มากพอนะคะต้องบอกก่อนว่าแล้วพูดกันน้อยไม่ค่อยพูด แล้วก็คุยกันแต่สื่อโซเชียลหรือแอปพลิเคชันแชทอย่างเดียวมีโอกาสไม่เข้าใจกันอึดอัดใจกันเรื่องคำพูดเพราะอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยจะดื้อเงียบหรือไม่ค่อยพูด อีกฝ่ายหนึ่งก็ทนไปนะคะรอคอยคำตอบอยู่อีกฝ่ายหนึ่งก็อีโก้จัดนิ่งไม่พูดไม่เอ่ยก่อนไม่ทักก่อนไม่ถามก็ไม่ตอบนะคะหรืออะไรก็แล้วแต่มีโอกาสที่จะ คือจริงๆความสัมพันธ์พัฒนาได้แต่ว่าทุกอย่างต้องเคลียร์กันเป็น step step แต่ถ้าประเภทที่ว่า ฝั่งนี้ก็พูดน้อยฝั่งโน้นก็ไม่เคยพูดอีโก้กันไปมาแล้วก็ความอดทนน้อยก็คือเหมือนกับว่าแบบไม่พูดดีกว่าไม่คุยดีกว่าไม่ทักดีกว่าอันเนี้ย ฝืดแน่ๆความสัมพันธ์เพราะฉะนั้นถามว่าดีไหมจะดีในคู่ที่หันหน้าคุยกันส่วนคู่ที่ไม่ค่อยพูดหรือรักต่างวัยมากๆมันจะมีบางคู่เหมือนกันนะคะที่คนหนึ่งอ่ะเป็นผู้บริหารเป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะแล้วก็มีความอดทนอดกลั้นเหมือนมองมองอีกคนอย่างเข้าใจแต่ถ้าอีกคนหนึ่งอายุน้อยมีโอกาสค่ะปัญหาเรื่องคำพูดก็จะส่องกันอย่างเดียวแล้วก็มองกันอย่างเดียวแต่ก็ไม่พูดแต่ถามว่าอึดอัดใจไหมอึดอัดใจดีไม่ดีบางคู่บางคนอ่ะอาจจะเลิกกันไปก่อนห่างกันไปก่อนเงียบหายกันไปก่อนแล้วค่อยกลับมาคุยกันใหม่ก็มีโอกาสเป็นไปได้เพราะเมื่อกี้ขึ้นไพ่ The Death มันไม่ได้หมายความว่าถ้าไม่ใช่ก็อาจจะเลิกกันง่ายๆหรือจากกันไปหรือไปเริ่มต้นชีวิตใหม่บางคนบางท่านทำงานที่เดียวกันแล้วลาออกลาออกแล้วแล้ววันหนึ่งรู้ใจคิดได้ก็กลับมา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 ชอบกันก็ได้นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูบทสรุปกันหน่อยเนาะ บทสรุปตัวคุณเองอะนะคะมันเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตเปลี่ยนไปสู่ความมั่นคงทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวคุณน่ะ มันดีแล้วมันจะมีข่าวดีมีโชคดีโชคลาภอะไรของคุณเข้ามาตัวตนของคุณมันเด่นชัดนะคะเพียงแต่ว่ามันอาจจะสร้างความลังเลนิดหน่อยในเรื่องของคนเก่าคนใหม่หรือจะจะคืนดีกันไหมหรือจะทักไหมหรือจะคุยไหมหรือจะพอหรือจะไปต่อมันจะอยู่ประมาณนี้ถ้าถามว่าโดยภาพรวมชีวิตดีกำลังขับเคลื่อนไปสู่จุดที่มั่นคงข่าวดีเริ่มต้นใหม่ๆแต่ระวังในเรื่องของการติดอีโก้การยึดมั่นถือมั่นในอัตตาตัวตนหรืออะไรที่มันมากเกินไปอะไรที่มากเกินไป มันก็มักจะทำลายเราแต่เอาเป็นว่าให้พอดีพอดีแล้วกันนะคะถ้าอะไรที่ยังไม่แน่เออระวังคู่บางคนที่บล็อกกันด้วยถ้าบล็อกกันเนี่ยนะคะการติดต่ออาจจะยากขึ้นหรือการที่แบบ มีอีโก้คือทักมาแล้วไม่คุยไม่ตอบสักทีอะไรเนี่ยก็ระวังจุดนี้แต่แนวโน้มต้องบอกเลยว่าทุกอย่างจะดีอะไรที่มันคลุมเครือมันจะชัดเจนมันจะได้เริ่มต้นถ้าหันหน้าคุยกันแต่ถ้าไม่คุยนะมันก็อาจจะมีบางคู่บางคนที่ต้องแบบทนปวดใจกันไปนะคะทีนี้เรามาขอดูสารจากเบื้องบนกับคุณหน่อย สำเร็จค่ะ ความรักได้เริ่มต้นได้เปิดเผย เน้นคู่ที่เป็นเพื่อนกันมาก่อน ทำงานด้วยกันเกี่ยวข้องกันหรือดีลงานกันเนี่ยโอกาสเริ่มต้นกันใหม่หรือเริ่มต้นแล้วไปด้วยกันไปข้างหน้าแล้วเข้าใจและเลือกกันและกันสูงค่ะทุกอย่างจะเปิดเผยชัดเจนมีอนาคตร่วมกัน บางคนบางท่านก็ได้แฟนอายุน้อยเก่งประสบความสำเร็จก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วความจริงบางคนบางท่านคบกับนักกฎหมายนะเนี่ย ต่างชาตินักกฎหมายที่ไปต่างประเทศหรืออยู่ต่างประเทศหรืออะไรก็แล้วแต่มีโอกาสค่ะได้ตัดสินใจได้เลือกได้เริ่มต้น การคบกันครั้งนี้ มีเหตุผลมีความหมายนะคะถ้าคบกันครั้งนี้ได้ยาวไปจนถึงมั่นหมายแต่งงานเลยค่ะมีลูกด้วยหรืออาจจะไปซื้อบ้านหรือย้ายไปอยู่ด้วยกันหรือว่าเปิดเผยให้สังคมรับรู้ การปักเนี้ยมีความหมายนะคะ ที่เข้ามาไม่ได้บอกว่าแค่กลับมาดีกัน ไม่ใช่แค่ว่าเริ่มต้นคุยๆไป ถ้าได้คบจริงๆแล้วเคลียร์ได้นะ ไปถึงนะคะ justice the sun ไปเลยนะ มีอนาคตมีเป้าหมายเลือกกันและกันไปแล้ว เพราะขี้เกียจเรียนรู้ใหม่เหนื่อยนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าสักคนแหละตอนนี้นะคะ ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ตามขอเดินหน้าไปกับคนนี้แล้ว เพราะฉะนั้นเอาใจช่วยครั้งนี้ดีมากๆ ท่านไหนก็ตามที่จดๆจ้องๆจะทักหรือไม่ทัก เราทำลงไปอย่างน้อย จะได้ไม่ต้องเสียดายที่ไม่ได้ทำ อย่างน้อยมีโอกาสได้พูด ยังมีโอกาสได้คุย ยังมีความรู้สึกดีๆต่อกัน อย่าลืมที่จะทักพูดคุย เปิดใจให้กันและกันนะคะ ไม่มีอะไรยาก ถ้าใจมันอยากทำ เท่านั้นเอง อย่ามองว่าอาย อย่ามองว่าเสียหน้า มันมีอะไรให้เสียเหรอคะ ชีวิตมันก็เสี่ยงทั้งนั้นแหละ เนาะ ความรักมันก็เหมือนออกซิเจนอะรู้ว่าจะตายทำไมเรายังหายใจอยู่ ทุกอย่างมันเสี่ยงหมด เพราะฉะนั้นอยู่ที่คุณเลือกที่จะเป็น อย่า อย่าต่อว่าสิ่งใด อย่าตัดพ้อสิ่งใด แต่ตรงทำในสิ่งที่คุณปรารถนา อย่างที่ตั้งใจให้ดีที่สุด ทำในสิ่งที่ควรทำเนาะ เป็นกำลังใจให้หากฟังแล้วชอบใช้เป็นประโยชน์นำไปปรับใช้ได้ก็ฝากกดติดตาม Subscribe และแชร์กดกระดิ่งคอมเมนต์ เราสู่กันฟังด้วยว่าเป็นอย่างไร ส่วนท่านใดกดแล้ว กดติดตามคอมเมนต์และกระดิ่งแล้วขอบคุณมากๆ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปในท้ายที่สุดนะคะ ไม่ว่าคุณจะผ่านอะไรมาเจออะไรมาหรือกำลังจะก้าวไปสู่สิ่งใดขอให้มีสติให้มากรักเคารพตัวเองให้เกียรติตัวเองให้มากๆและเมื่อใดก็ตามที่เรารักตัวเองเป็นพิจารณาใจของตัวเองอย่างถี่ถ้วนเราจะมองสถานการณ์ออกหมดไม่ว่าคนคนนั้นคนเก่าคนใหม่คนที่อยู่ตรงหน้าหรือคนใดๆก็ตามในทุกๆเรื่องเราจะประเมินได้และเราจะไม่ตกหลุมพรางใดๆแต่อย่างน้อยสิ่งที่จะต้องอยู่ก็คืออยู่กับความเป็นจริงให้ได้ความจริงอาจจะไม่ถูกใจทุกเรื่องแต่อย่างน้อยถ้าเรายอมรับได้เราก็เป็นคนที่เข้มแข็งกล้าหาญคนหนึ่งแล้วเราจะเดินถูกทางขอให้โชคดีค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ